สวัสดีครับ กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตนะครับ หรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากร้านรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพาเป็นตัว PPV 7 ที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งครับ3ตัว PPV รุ่นใหญ่ของในเมืองไทยที่ได้รับความนิยมแล้วก็ยอดขายที่ดี นั่นคือตัวเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ 2.5 GT ครับ รถปี 2013 เป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน 2 ล้อ เพราะนั้นสีขาวเดิมโรงงานครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับ ส่วนสำหรับตรงนี้เนี่ย เราก็จะมี warranty ร้านให้ นั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับ รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆนะครับ ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นตัวกระจังหน้าเป็นกรอบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัดหมอกมีให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวล้างโคมไฟหน้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เพราะนั้นในส่วนตัวรายละเอียดตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไฟการขัดทรงขัดสีตรงนี้ก่อนออกจากร้านก็จะมีการทำให้หมด service ให้หมดเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูในส่วนตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับตัว Pajero Sport นี่ก็จะเป็นตัว 2.5 ดีเซลนะฮะ VG Turbo นะครับ 4D56 นะฮะของมันเร็ว DID นะครับ ตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดตรงนี้รถปี 2013 ไม่ดีจริงไม่น่าใช้จริงอันบอกเลยว่าอันไม่เอามาให้กับลูกค้าได้เป็นเจ้าของกันต่ออยู่แล้วแน่นอนนะฮะแห้งๆนะครับคานหน้าเดิมแก้มซ้ายแก้มขวานะครับตรงนี้เนี่ยไม่งั้นหรือว่าคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆทุกท่านนะฮะสามารถพาช่างผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าคนที่ดูรถมือสองเป็นมาดูกับพี่ๆด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อครับ สำหรับตัวสีด้านข้างตรงนี้ก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับ แล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ ตัวคิ้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวแม็กแบบก้ามปูนะครับ แล้วก็ยาง Hankook นะฮะเรามีการปรับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นตัวปี 2021 นะครับ แต่จริงๆเนี่ยตัว Hankook เนี่ยมันสามารถใส่ได้ทั้งขับ 2 ก็ขับ 4 แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวขับ 2 แล้วว่า option ในเรื่องตัวการใช้งานมันไม่ได้แตกต่างจากตัวขับ 4 เลย ลองไปดูในเรื่องตัวค่าความนิยมนะฮะ ถ้าเกิดตัว Pajero Sport ขับ 2 ได้รับความนิยมเยอะกว่าตัวขับ 4 นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างครับมีการตัดด้วยโครเมียมมือเปิดทั้ง4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ตัวบันไดข้าง rack หลังคานะฮะมีมาให้ครบนะครับเดี๋ยวในส่วนของตัวภายในตรงนี้เนี่ยเราค่อยไปรับชมกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีพวกแบบจอกลางอะไรพวกนี้เข้ามาให้ครบหมดเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวออปชั่นคือมันเท่ากับตัวขับ4เลยอันนี้คือเท่าเทียมกันยกเว้นแต่ว่าในเรื่องตัวระบบขับขี่ที่มันเป็นตัวขับ2แค่นั้นเองนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ตัวคิ้วฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนตัวด้านในกันสักนิดนึง สำหรับพื้นที่ เก็บสัมภาระตอนที่3นะครับถ้าเกิดเรามีผู้โดยสารนั่งเนี่ยหรือว่าลูกหลานเราหรือว่าเด็กๆนั่งเนี่ยนะฮะมันก็จะเหลือตัวทรงอยู่ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นตัวกิ๊บล็อกนะฮะสามารถเปิดปิดยกขึ้นได้มันก็จะแบ่งเป็นตัวช่อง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 นี้แต่ถามว่ามันเยอะไหมมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีผู้โดยสารนั่งเบาะตอนที่3นะครับเราก็สามารถพับยกเก็บได้เลย ยกเก็บตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องไม้เครื่องมือไม่ลงไม่แรงอะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะครับสำหรับด้านในเนี่ยแอร์3ตอนไฟไปดงไปดานอะไรพวกนี้ก็ครบเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยเราดูในส่วนของตัวด้านนอกกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen นะฮะแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้แต่ออโต้นี้คือมันแปลกอย่างหนึ่งครับคือมันจะเป็นตัวออโต้ที่เป็นแบบกึ่งอนาล็อกนะอันนี้น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นพวกแบบจอที่เป็นแบบ LCD หรือว่าพวกแบบดิจิตอลอะไรตรงนี้อันนี้คือยังไม่มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวทรงเดิมเลยนะครับด้านล่างก็จะมีตัวเปิดแอร์ตอนหลังที่ต่อบุหรี่แล้วก็ตัว parking sensor สามารถปิดหรือว่าเปิดได้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะสามารถ shift up shift down ได้ในตัวนะครับสำหรับพวงมาลัยครับก็จะเป็นแบบ multifunction ด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีเป็นตัว paddle shift นะครับแล้วก็กุญแจก็จะเป็นแบบตัวรีโมทกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับพวกแบบ central lock ตรงนี้แปลกอย่างหนึ่ง เพราะว่าปาเจโร่เนี่ยการที่มันใส่ตัว central lock มาที่อยู่ด้านฝั่งด้านที่ตัวแผงข้างประตูเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีมาให้มันจะเป็นตัว central lock แบบนี้ครับมันจะทำงานโดย automatic ในที่เราขับเกินความเร็วมา100กิโลหรือว่า90แล้วพวกนี้มันก็จะล็อกให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็สับตัวเบาะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำตรงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เก็บงานในเรื่องตัวรายละเอียดให้กับลูกค้าใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดนะฮะทั้ง3ตอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แอร์3ตอนครับแล้วก็พวกแบบจอกลางนะฮะตรงรุ่นนะครับจอเดิมโรงงานนะครับปาเจโร่ต้องมีเป็นตัวโลโก้แบบนี้แล้วก็พวกแบบไฟอ่านแผนที่ไฟเพดานอะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อ่านได้มีตัวรถคันนี้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัว All New หรือว่าตัวโฉมนี้ความที่มันกว้างแล้วก็ในเรื่องตัวการโดยสารที่มันสบายเพราะนั้นตรงนี้เหมาะสำหรับทุกๆครอบครัวอยู่แล้วแน่นอนเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว 7 ที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็พยายามหาแล้วก็สะสมในส่วนตัว7ที่นั่งให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกันในหลายๆรุ่นแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดในช่วงของตอนออกห้างป้ายแดงใหม่ๆปาเจโร่นี่ถือได้รับความนิยมนะครับอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเรานับกันในเรื่องของกระแสโดยรวมแล้วว่าระหว่างตัวขับ2ขับ4ขับ2ได้รับความนิยมเยอะกว่าเพราะว่าอะไรอย่างที่อ่านเรียนให้ทราบนะครับในเรื่องของตัวออปชั่นเนี่ยคือมันเท่ากันแตกต่างกันอย่างเดียวก็คือในเรื่องตัวระบบขับ2กับขับ4แค่นั้นเองที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะนั้นสำหรับในเรื่องตัวราคาคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 569,000 บาทอันย้ำนะครับ 569,000 บาทไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตตรงนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถและก็สำหรับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับอันมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันอย่างแรกเลยนั่นคือฟรีค่าจัดค่าโอน2นะครับน้ำมันเต็มถังนะฮะดีเซลคันนี้ก็น้ำมันเต็มถังด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่3นะฮะถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับนั่นคือถ้าเกิดคุณลูกค้าจองภายในเดือนนี้เราจะแจกลอตเตอรี่ให้กับคุณลูกค้าคนละ1ใบนะฮะเลือกเบอร์ได้เลยนี้แล้วแต่ความชอบนะครับเท่านั้นสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีตัวรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอย่างนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ